どこに行きますかไปที่ไหน私は家に帰りますผมดิฉันกลับบ้าน友達に会いに行くไปหาเพื่อน座ってくださいเชิญนั่ง明日何時に起きますかพรุ่งนี้ตื่นกี่โมง座ってもよいですかจับได้ไหมゴミを拾いましょうเก็บขยะกันเถอะ人を指してはいけませんอย่าชี้คนอื่นあなたは考えすぎですคุณคิดมากเกินไป私のこと覚えていますかจำผมดิฉันได้ไหม彼を知っていますかรู้จักเขาไหม日本の文化に興味を持っていますสนใจวัฒนธรรมของญี่ปุ่น私は日本人が好きですผมดิฉันชอบคนญี่ปุ่นお腹いっぱいですอิ่มとても嬉しいですดีใจมาก今私はとても幸せですตอนนี้ผมดิฉันมีความสุขมาก暑くて汗がたくさん出ますร้อนทำให้เหงื่อออกมากトイレに行きたいですอยากไปห้องน้ำ涙が出ていますน้ำตาไหลしゃっくりが止まらないสะอึกไม่หยุด空港に向かうมุ่งหน้าไปสนามบิน往復航空券を買いたいอยากซื้อตั๋วเครื่องบินขาไปกลับビザを更新しなくてはなりませんต้องต่อวีซ่า両替所はどこですかที่แลกเงินอยู่ที่ไหนタクシーを止めるจอดรถแท็กซี่原宿まで行ってくださいช่วยไปที่ฮาราจูกุそこを左に曲がってくださいเลี้ยวซ้ายที่นั่น少し急いでくださいますかช่วยรีบหน่อย BTS は便利な乗り物です BTS เป็นรถที่สะดวก改札口で待ち合わせをしましょうนัดเจอกันที่เครื่องตรวจตั๋ว。